ขับรถเลาะออกมาจากบ้านปากห้วยเรือประมาณ 8 กิโลเมตร ขับมาตามถนนทางหลวงชนบทชย 3019 ผ่านช่องเขาภูแลนคามาถึงหมู่บ้านนี่แหละครับ บ้านห้วยน้ำคำตำบลภูแลนคาอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิ ผมไปหาเบิ่งข้อมูลมาจากในแมปครับพื้นที่แถวๆนี้มี 3 อำเภอที่ติดต่อกัน ด้านหลังที่ขับรถผ่านมากับเขตพื้นที่อำเภอหนองบัวแดงครับพอขับรถข้ามเขามาก็จะเป็นพื้นที่อำเภอบ้านเขว้า พอไปทางด้านขวามือนะครับข้ามลำน้ำชีไปเป็นเขตตำบลห้วยแย้อำเภอหนองบัวระเว บ้านห้วยน้ำคำเขตพื้นที่ตำบลภูแลนค้าในห่างจากอำเภอบ้านเขว้าประมาณ 30 กิโลเมตร พอขับรถมาถึงหมองนี้ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปบ้านชีบนครับไปประมาณ 2 กิโลเมตรข้ามแม่น้ำชีก็ไปเป็นบ้านใหม่สามัคคีเขตพื้นที่ตำบลห้วยแย้อำเภอหนองบัวระเว พอมาคิดย้อนหลังแล้วรู้สึกเสียดายครับไม่ได้แวะไปทางด้านขวามือนะครับไปบ้านชีบนไปบ้านใหม่สามัคคี พื้นที่ตำบลห้วยแย้อำเภอหนองบัวระเวบ่ได้ไปหาล่อเบิ้งบรรยากาศสะพานข้ามแม่น้ำชีอยู่บ้านชีบนครับรู้สึกเสียดายเลยเสียหาโอกาสดีๆไปหาล่อเที่ยวทั้งอำเภอบ้านเขว้าอำเภอหนองบัวระเวกันไหมครับรู้สึกว่ามีหลายหมู่บ้านที่น่าสนใจ พอขับรถมาถึงหมองนี่ครับเป็นสะพานข้ามห้วยหลัวครับก็ยังมีรถบรรทุกรถส่งของรถของไทบ้านเพิ่นขับเที่ยวไปเที่ยวมากันหลายอยู่เดี๋ยวเบิ่งไปทางด้านซ้ายด้านขวาครับมีไฮมันครับไทบ้านเพิ่นก็เฮ็ดไฮมันกันหลายครับพื้นที่แถวๆนี้พอขับรถออกมาจากบ้านห้วยน้ำคำประมาณ 2 กิโลเมตรเบิ่งข้อมูลจากแมปแยกข้างหน้าเป็นแยกร้านขี่ไก่ถ้าตรงไปก็ไปทางอำเภอบ้านเขว้าครับถ้าเลี้ยวขวาไปบ้านโนนนาพวง ถ้าเลี้ยวซ้ายไปบ้านซับปะกั้งพอขับรถมาถึงแยกร้านขี่ไก่มาเห็นยายคนหนึ่งครับถามยายว่าเรามาแต่ไสยายเราบอกว่าไปหารับซื้อเห็ดแล้วก็ไปขายต่อให้ไทบ้านเพิ่นครับเราบอกว่าเนี่ยถ้าไปทางนี้ก็ไปบ้านโนนนาพวง ไปทางซ้ายก็ไปอำเภอบ้านเขว้าส่วนทางที่ยายมาจากบ้านซับปะกั้งลูกซ้ายบอกว่าเหลียวเบิ่งไปทางด้านขวาทางไปบ้านโนนนาพวงครับเหลียวเห็นเป็นบรรยากาศคล้ายๆหนองน้ำใหญ่ๆอยากไปหารอเบิงครับเอาไปครับขับรถไปหารอเบิงหนองน้ำครับเนี่ยขับรถเข้าไปทางบ้านโนนนาพวงครับถ้าจะไปบ้านโนนนาพวงต้องขับรถต่อไปอีกประมาณเกือบ 3 กิโลเมตรขับรถเลาะมาตามทางครับเหลียวเบิงทางเข้าไปหาหนองน้ำใหญ่ๆเนี่ยก็เหลียวบ่เห็นจักเทียครับเหลียวเบิงไปทางด้านซ้ายมือก็มีแต่ให้มันไทบ้านเพิ่นครับเหลียวเบิงไปก็มีไทบ้านเพิ่นมาเสียหญ้ากันอยู่พอขับรถเลาะต่อมาอีกเหลียวเบิงไปข้างหน้าทางไปบ้านโนนนาพวงครับเหลียวเห็นคล้ายๆเป็นฝนตกครับรู้สึกว่าบ่ปลอดภัยย่านเปียกฝนได้ขับรถย้อนกลับมาแถวๆแยกร้านขี่ไก่คือเก่าพอขับรถมาถึงแยกร้านขี่ไก่ครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะกลับไปทางบ้านห้วยน้ำคำครับถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปทางอำเภอบ้านเขว้าขับรถตรงไปเลยครับบ่เลี้ยวซ้ายบ่เลี้ยวขวาเส้นทางที่จะไปบ้านซับปะกั้งถ้าขับรถจากแยกร้านขี่ไก่ไปหาบ้านซับปะกั้งระยะทางกับประมาณเกือบ 6 กิโลเมตรเอาไปครับขับรถหาเลาะกันต่อครับเส้นทางนี้เป็นทางเลาะริมภูแลนคานะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวเบิ่งไปเลยเห็นภูแลนคาบรรยากาศดีสวยงามครับพื้นที่แถวๆนี้ก่อนที่จะออกมาหาเลาะเที่ยวผมได้หาข้อมูลถนนเส้นนี้มาแล้วครับเป็นถนนคอนกรีตเป็นถนนลาดยางตลอดเลยขับรถได้สะดวกสบายเลยครับเนี่ยพอขับมาจากน้อยก็เห็นบ้านของไทบ้านเพิ่นครับผมก็บ่รู้ว่าพื้นที่แถวๆนี้เป็นเขตหมู่บ้านหยังพอเหลียวเบิ่งไปทางด้านซ้ายมือขวามือก็เห็นบ้านของไทบ้านเพิ่นอยู่หลายหลังครับรู้สึกว่าบ่เปลี่ยวเลยถนนเส้นนี้ขับรถเลาะชมวิวชมบรรยากาศมาเรื่อยๆครับถนนดีคักหลายครับขับรถสะดวกสบายเลยเหลียวเบิ่งไปทางด้านซ้ายมือนะครับเหลียวเห็นภูแลนคา บรรยากาศดีสวยงามครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะเดี๋ยวเบิ่งไปทางใดก็มีแต่สีเขียวๆสวยๆงามๆรู้สึกสบายหูสบายตาหม่องนี้ฝั่งด้านซ้ายก็มีบ้านของไทบ้านเพิ่นพอขับรถเลาะต่อมาอีกเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเบิ่งไปทางด้านซ้ายด้านขวาก็มีแต่บ้านของไทบ้านครับผมก็บ่รู้คือกันว่าพื้นที่แถวนี้เป็นเขตหมู่บ้านใดหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตบ่มีเลย ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วมีข้อมูลที่ถูกต้องครับว่าพื้นที่แถวๆนี้เป็นหมู่บ้านหยังก็บอกผมในเด้อครับขับรถเลาะมาตามทางเรื่อยๆครับเดี๋ยวเบิ่งไปทางด้านขวาคล้ายๆเป็นวัดบ่ครับนะเราเห็นธาตุเราเห็นสีขาวๆครับเราเห็นป้ายเห็นเขียนบอกว่าวัดซับบอนสามัคคีตำบลภูแลนคา ผมเห็นเขียนในป้ายวัดว่าหมู่ห้าครับผมเลยไปหาข้อมูลว่าหมู่ห้าของตำบลภูแลนคาเป็นหมู่บ้านหยังไปหาข้อมูลมาแล้วครับหมู่ห้าเป็นบ้านซับปะกั้งผมคิดว่าบ้านของไทบ้านที่อยู่พื้นที่แถวๆนี้น่าจะขึ้นอยู่กับบ้านซับปะกั้งครับถ้าผมบอกข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับพอขับรถเลาะต่อมาอีกครับมาจอดหมองนี่ครับเราเห็นป้ายเขียนบอกว่าแหล่งท่องเที่ยวภูแลนคาจากที่ผมหาข้อมูลมาครับพื้นที่แถวๆนี้มีน้ำตกพานทองน้ำตกหินดาดพอเหลียวเบิ่งไปก็เห็นไทบ้านเพิ่นขับรถออกมาครับเพิ่นไปหาเก็บเห็ดไปหาเก็บของป่ามาบ่น้อเลยเนาะแต่ก็บ่ได้แวะไปหารอเบิ่งน้ำตกกันเลยครับต้องขับรถเข้าไปประมาณเกือบ2 กิโลเมตรแล้วก็เดินทางโดยเท้ากันต่อก่อนจะถึงน้ำตกขับรถเลาะชมบรรยากาศสองข้างทางไปเรื่อยๆครับเส้นทางที่จะไปบ้านซับปะกั้งเหลียวเบิ่งไปทางด้านขวามือนะครับเหลียวเห็นวัดครับเนี่ยเป็นวัดอยู่เทิงภูเขาครับเหลียวเบิ่งไปก็เห็นเจดีย์งามๆอยู่เทิงยอดเขาพุ่นละรู้สึกว่าเป็นสถานที่ที่น่าสนใจอีกที่นึงครับผมกับบ่รู้คือกันว่าเป็นวัดอีหยังเอาไปครับขับรถไปหาเลาะเที่ยวเลาะชมครับทางขึ้นที่อยู่หม่องไหนเนาะเนี่ยเนาะต้องขับรถเข้าไปในบ้านซับปะกั้งแล้วก็ถามทางเพิ่นครับว่าวัดนี้ไปทางใดขับรถเลาะตามทางไปเรื่อยๆแล้วผมคิดว่าน่าจะใกล้ถึงบ้านซับปะกั้งแล้วขับมาถึงบ้านซับปะกั้งแล้วครับหมองนี่เป็นทางแยกที่เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาดีครับเนี่ยอ่ะตัดสินใจเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายไปตามทางในหมู่บ้านกันเลยครับขับรถผ่านแถวๆนี้น่าจะเป็นศาลากลางบ้านครับหมู่บ้านบ้านซับปะกั้งครับเนี่ยขับรถรอภายในหมู่บ้านมาเรื่อยๆครับแล้วเห็นไทบ้านที่ถามทางไทบ้านอยู่ว่าวัดไปทางใดครับพอขับมาถึงหมองนี่ข้างหน้านั่นเป็นสามแยกครับเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาดีเลี้ยวขวาไปตามทางนะครับเลี้ยวเบิ่งไปวัดอยู่ทางนี้เอาขับรถเลาะไปเรื่อยๆครับเนี่ยสิเห็นไทบ้านบ่น้อเนี่ยเนาะสิถามทางเพิ่นครับขับรถเลาะไปตามทางในหมู่บ้านเรื่อยๆครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากับบ่มีไทบ้านจักคนครับบรรยากาศเงียบๆครับมื้อนี้เป็นวันหยุดเป็นวันอาทิตย์ครับเด็กน้อยไปเล่นทางใดกันน้อเนี่ยเนาะขับรถเลาะมาเรื่อยๆครับเนี่ยพอมาถึงหม่องนี้ครับเนี่ยเห็นเด็กน้อยหลายคนก็เลยจอดรถถามทางเด็กน้อยเด็กน้อยบอกว่าต้องขับรถออกไปถนนใหญ่เส้นทางที่จะไปอำเภอบ้านเขว้าทางขึ้นวัดก็จะอยู่ตรงข้ามแถวๆหน้าอบต.ภูแลนคาพอได้ข้อมูลจากวัยรุ่นซับปะกั้งแล้วก็ออกเดินทางเลาะกันต่อเลยครับ
ถ้า